มีรายงานนะคะว่าทีมกู้ภัยของเปรูนะคะสามารถไปกู้ร่างของนักปีนเขาชาวญี่ปุ่นที่เสียชีวิตขณะพยายามพิชิตยอดเขาที่เปรูค่ะ โดยทีมกู้ภัยเปรูนะคะเผยภาพ ในขณะที่ทีมงานขึ้นไปปฏิบัติภารกิจบนยอดยอดเขาฮัวสการันที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ ยอดเขาแห่งนี้มีความสูง หกพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ซึ่งเป็นจุดที่สูงสุดของเทือกเขาแอนดีส ทีมงานต้องใช้เปลหามช่วยกันย้ายร่างของชิอากิ อินาดะ แพทย์หญิงชาวญี่ปุ่นวัย สี่สิบ ปีที่เสียชีวิตนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ เธอจมอยู่ใต้กองหิมะ หลังจากนำร่างออกมา ทีมงานก็ใช้เฮลิคอปเตอร์เคลื่อนย้ายร่างไปที่ห้องเก็บศพในเมืองฮัวรัส ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงลิมาไปทางตอนเหนือ สี่ร้อย กิโลเมตร ส่วนซากิ เทราดะ วัย สามสิบหก ปี ซึ่งเป็นเพื่อนที่ไปด้วยกันและยังรอดชีวิต ได้รับการช่วยเหลือไปก่อนหน้านี้ ยังคงมีอาการสมองบวม แล้วก็ตาบอดชั่วคราวเพราะขาดออกซิเจน รวมถึงร่างกายขาดน้ำรุนแรงนะคะ ตอนนี้อาการยังน่าเป็นห่วง โดยอินาดะกับเพื่อนขึ้นไปเดินป่าและพิชิตยอดเขาฮัวสการันตั้งแต่จันทร์ที่แล้วก่อนที่จะหลงทาง ทีมกู้ภัยก็เลยต้องออกค้นหาก่อนที่จะไปพบพวกเขา แต่ก็เป็นเรื่องเศร้านะคะ เพราะว่าอินาดะเสียชีวิตหลังจากที่เจ้าหน้าที่ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึงไม่นานค่ะ